สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ ชายแดนครับผมนี่ ชายแดนพม่านะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ มาส่งลูกค้าครับ อยู่ที่ แม่สอดครับผม นี่สภาพ นี่ครับ นี่ติดกันเลยครับนี่ นี่ติดกันเลยครับติดหัวเลยครับนี่ หัวติดกันเลยครับ นี่เพิ่นก็มีการขายของนะครับ การขายของขายไงต่างๆนะครับ อืม เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับผม ชายแดนแม่สอดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ ฝั่งนั้นก็แม่นคือเป็น ฝั่ง พม่าครับ ชายแดนนะครับมีขายของนะครับ นี่คือฝั่งไทยนะครับนี่คือฝั่งไทย นะครับให้เบิ่ง มีขายอย่างแน่นะครับ อาหาร หนึ่ง นะครับ มีของนี่นะครับ สรรพสินค้าต่างๆนะครับ เขาให้ซื้อแค่สองอันนะครับ มีลวดนะครับ มีลวดน้ำ ครับต้น กล้วยไม้ ครับตลาด ตลาดริมเมย นะครับผม ของแห้งครับผม นี่ครับปลาหมึกครับ โลเท่าไหร่นี่
อันนี้สี่ร้อย
โลสี่ร้อยเหรอ
အခုလေး မှာငကွင်းဆက်တွေပါရှိတယ်နော် ကက်ခုရံတွေပါ ရှိတယ် ပဇွန်ကြောက်ကောက်ကြီးလည်းရှိတယ်ကို
โอ้กุ้ง
ဘာဒီမှာပဇွန်ရှိတယ်
ဒီမှာလည်းကိုကက်ခုရံတွေကောင်းမကောင်း
โลละสี่ร้อยบาทเลยเหรอ
ကက်ခု ရံကြောက်ဒီမှာငကွင်းဆက်ကိုဒါဘူးလားရှော့ပေးမလားပဇွန်ကြောက်တွေဈေးတော်တယ်နော်
อืม
ဒီကောင်ကလေးရာဒီကောင်ဒီကောင်ကသုံးသုံးကောင်လေးတော့
ပဇွန်ကြောက်တွေဈေးတော်တယ်
ผมมาหลายเที่ยผมก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละครับ
ငါတပြက်စီထဲတာ အာယူမယ်စနေယူမလား
อะไรคะพี่
ညပြောလို့ရ မပစုံပဲစီလဲ
นี่ก็ของแห้งครับผม
เอาไหมจ๊ะ เอาอะไรดีจ๊ะทานได้ค่ะ เอาปลาหมูแห้งไหมลดให้อ่ะ
อืม
ဥပဒေမဲ့ရမှာဥပဒေဘောင်တွင်းမှာပဲ
อืม
มาဒီမှာကောက်ကတဲ့လည်းရှိတယ်
กระสบู่
နည်းနည်းတော်လာနော် ဒါယူမယ်ခုစုံကြောင်းငါချောက်တက်တော့
ဒီမှာထိုင်မယ်တပ်ပုတ်ရိုင်နော်
หืม ถ่ายได้ พูดพูดพูดหน่อย
ဟုတ်ပါ
ฮะ <laughs> นี่อาหารครับผม ของแห้ง
เอาคู่ให้ช่วยนะ พี่ชายเอาคู่ให้ช่วยหน่อยเนาะ
ฮะ
คู่ให้ช่วยหน่อย
<laughs> อายกล้อง <laughs> เออ นะครับ นี่ ฟังเขตนี่ครับ คือ นะครับผม เป็นเขตข้างของเป็นของพม่านะครับ ยังถ่ายวิดีโออยู่ครับ ถ่ายวิดีโออยู่
พี่ยังไม่ได้กลับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ทำที่นี่เนาะ
ฮะ
ไม่เอาเนาะ
สลิมไหมเรียกท่านยังพยายามอ่ะ
ยังไม่ได้กลับ
พยายามอ่ะ อาเป็นตามันบังลงอ่ะ
ဟိုဘက်မှာမန္တလေးတိုင်း
เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ
ဟိုဘက်ကဝယ်လာခဲ့တယ်ရင်ဆောကောင်းဆောကောင်းတော့
นะครับ บรรยากาศ โดยรอบๆนะครับ มิงกะลาบา <laughs>
เอ๊ะกระ
พูดครับ ฟังพูด คือฟังของ ประเทศพม่านะครับ มื่อนี้ผมไม่ได้ข้ามไปครับ
งานที่นี่ไม่ช่วยสิหรอพี่บุรี
ซื้อแล้ว เขาอาจจะไม่ซื้อ
แบบนี้แหละมัน พี่ซื้ออันน่ะ มาโบโลมาเจสตา
ซื้อเลย อะไรไม่รู้
มาโบ อันนี้มีเลยมาโบ
เขาฝากซื้อ นี่ครับ หัวหอม ส่วนใหญ่ก็มีหัวหอมนะครับผมเลย ลวดน้ำครับ พริกเท่าไหร่นี่
นี่นี่ครึ่งโลร้อยห้าสิบ
ฮะ
ร้อยสามสิบอ่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยอันนี้ล่ะ
นี่ ก็สิบบาทอ่ะ
อ๋อนี่เก้าสิบบาทนะครับนี่ เก้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท
นี่ร้อยหนูนี่เก้าสิบบาทอ่ะ
อืมครับผม
นี่ปลาวายุปลา
ใครมาเที่ยวก็แวะมานะครับมาซื้ออุดหนุนนะครับ นะครับด้านหลังตลาดครับผม ด้านหลังตลาดริมเมยนะครับ มาแล้วมาอีก พูดนะครับ มันจะให้ส้มบรรยากาศครับผมเดี๋ยวผมจะภาพเบิ่งอีกสัก นะครับ